รายการที่4ี่เป็นการสรุปเนื้อหาสาระจากหน่วยที่สกระบวนการทางการบัญชีตอนที่หนึ่งนะคะโดยรองศาสตราจารย์สุนาสิทธิเลิศประสิธิ์ค่ะอาจารย์ประจำของสาขาวิชาวิทยาการจัดการของมหาวิทยาลัยสุขโขทัยธรรมธิราชนะคะหลังจากที่ได้ศึกษาเรื่องแนวความคิดเบื้องต้นทางการบัญชีและรายงานทางการเงินจากหน่วยที่หนึ่งและหน่วยที่2แล้ว ต่อไปนักศึกษาจะได้ศึกษาถึงกระบวนการบัญชีซึ่งเป็นเนื้อหาอยู่ในหน่วยที่3ในบางส่วนแล้วก็อีกส่วนนึ่งจะอยู่ในหน่วยที่4เนื้อหาในหน่วยที่3แบ,บ่งเป็น3ตอนตอนที่1พูดถึงแนวคิดเกี่ยวกับกระบวนการทงการบัญชีตอนที่2เป็นการบันทึกรายการบัญชีขั้นต้นและตอนที่3เป็นการบันทึกรายการบัญชีขั้นปลาย ในตอนที่หนึ่งนี้มีสามหัวเรื่องหัวเรื่องแรกคือวงจรบัญชีหัวเรื่องที่สองผังบัญชีและหัวเรื่องที่สามเอกสารทางการบัญชีและสมุดบัญชีในหัวเรื่องที่หนึ่งนี้จะกล่าวถึงวงจรบัญชีคือให้เราได้เข้าใจว่าวงจรบัญชีหมายถึงอะไรวงจรบัญชีหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า accounting cycle หมายถึงลำดับขั้นตอนทางการบัญชี เริ่มจากการบันทึกรายการบัญชีที่เกิดขึ้นจนถึงการเสนอรายงานทางการเงินของรอบระยะเวลาบัญชีหนึ่งซึ่งปรงจาบัญชีนี้เป็นงานที่นักบัญชีจะต้องทำเป็นระดับขั้นตอนเหมือนเหมือนการทุกงวดทางการบัญชีปรงจาบัญชีเริ่มขึ้นเมื่อมีรายการค้าเกิดขึ้นก็จะนำรายการค้านั้นมาทำการวิเคราะห์เพื่อนำไปบันทึกในสมุดบัญชีขั้นต้นหรือที่เรียกว่าสมุดรายวัน แล้วแผนรายการจะสมุดรายวันประยบัญชีแยกประเภทที่เกี่ยวข้องซึ่งทางบัญชีเรียกว่าสม,มุดบัญชีขั้นปลายเมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งจะทํางบทดลองเพื่อพิสูจน์ความถูกต้องของบันทึกรายการบัญชีตามหลักบัญชีคู่สุดท้ายตอนสิ้นงวดจะประปรุงรายการปิดบัญชีและจะทํางบการเงินสําหรับขั้นตอนรายละเอียดของวงจรบัญชีก็มีดังนี้ลําดับขั้นที่1ก็คือ เมื่อมีรายการค้าเกิดขึ้นจะทำการวิเคราะห์รายการคือเมื่อมีเริ่มงวดบัญชีใหม่รายการค้าทุกรายการที่เกิดขึ้นจะถูกนํามาวิเคราะห์เพื่อบันทึกรายการในสุดมบันทึกรายการขั้นต้นที่เรียกว่าสมุดรายวันขั้นตอนต่อไปคือเมื่อวิเคราะห์รายการแล้วนะคะแล้วก็มีการบันทึกรายสมุดรายวันแล้วก็จะมีการผ่านรายการ การผ่านรายการเป็นการานำบริการที่มาตึ่ในสมุดรายวันไปมาตึน่นในบัญชีแยกประเภทที่เกี่ยวข้องหรือซึ่อเรียกว่ากำลึกรายการชีขั้นปลายจากการผ่านรายการแล้วเมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งก็จะจัดทำงบทดลองที่เรียกว่างบทดลองก่อนปร,ปรับปรุงรายการการจัดทำงบทดลองก่อนปร,ปรับปรุงรายการนี้เป็นการจัดทำเพื่อพิสูจน์ความถูกต้องในการทึ่นรายการบัญชีว่า กิจาการรมทึกถูกต้องตามระบบบัญชีคู่หรือไม่ขั้นตอนต่อไปก็คือเมื่อถึงสิ้นง,ง้วจะจะทำงบการเงินจะต้องมีการปรับปรุงรายการการปรับปรุงรายการเป็นการปรับปรุงรายการต่างๆในสม,มุดรายวันทั่วไปแล้วผ่านรายการบัญชีไปยังบัญชีแยกเพื่อที่เกี่ยวข้องเสร็จแล้วจะเป็นการจัดทำงบทดลองหลังปรับปรุงรายการขั้นตอนนี้กิจาการจะทํา ก็ได้ไม่ทําก็ได้แต่ถ้ารายการปรับปรุงมีไม่มากนะก็อ,อาจจะไม่ต้องทํางบตัวลองหลักปรับปรุงรายการก็ได้เสร็จแล้วก็จะทําการปิดบัญชีเป็นการปิดบัญชีประเภทรายได้และค่าใช้จ่ายในสมุดรายวันทั่วไปแล้วผ่านรายการบัญชีไปยังบัญชีแยกประเภทที่เกี่ยวข้องเมื่อปิดบัญชีแล้วจะมีบัญชีออกสารประเภทคือบัญชีประเภทสินทรัพย์นี้สิน และส่วนของเจ้าของทั้งสามประเภทนี้เราไม่ปิดนะคะแต่ว่าเราจะคำนวณหายอดคงเหลือเพื่อที่จะเป็นยอดยกไปสำหรับงบบัญชีต่อไปเสร็จแล้ววงจรสุดท้ายก็คือการจัดทำงบการเงินงบการเงินที่ต้องจัดทำก็จะมีงบหลักคืองบกำไรขาดทุนงบดุลงบกระแสเงินสดงบสดแสดงการเปลี่ยนแปลงในส่วนของเจ้าของนะคะ หรืองบแสดงการรับรู้ไรายได้และค่าใช้จ่ายอันนี้ก็เป็น a c c o u uh, ต t i n g cycle หรือวงจรบ,บัญชีที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ทางการบัญชีจะต้องจะทำเหมือนเหมือนกันค่ะในหัวเรื่องต่อไปเป็นเรื่องผังบัญชีผังบัญชีคืออะไรผังบัญชีเป็นโครงร่างของบัญชีของกิจการซึ่งประกอบด้วยรายชื่อบัญชีทั้งหมดที่กิจการมีอยู่ แลในแต่ละบัญชีนั้นจะต้องมีการกำหนดรหัสบัญชีของทุกๆบัญชีด้วยโดยเราจะจำแนกหมวดหมู่มอย่างเป็นระเบียบบัญชีที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นกิจการอะไรก็ตามหรือไม่ว่าเราจะมีบัญชีมากน้อยแค่ไหนก็ตามบัญชีจะจำแนกเป็น5ประเภทประเภทแรกคือสินทรัพย์ประเภทที่2คือหนี้สินแล้วทอดตามด้วยส่วนของเจ้าของ รายได้และค่าใช้จ่ายแล้วก็เพื่อความสะดวกในการอ้างอิงนะคะในการค้นหาเราจะมีการกำหนดรหัสบ,บัญชีหรือเลขที่บัญชีไว้แทนชื่อบัญชีด้วยสำหรับวิธีการกำหนดรหัสบ,บัญชีหรือเลขที่บัญชีนั้นนะคะขออนุญาศึกษาต่อไปในเอกสารเพราะว่ามีหลายวิธีที่กิจการสามารถเลือกได้นะคะ เมื่อได้มีการกำหนดรหัสบัญชีแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นของหัวเรื่องที่สนะคะหัวเรื่องที่สเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอกสารทางการบัญชีและสมุดบัญชีเอกสารทางบายบัญชีเป็นเอกสารที่ใช้เป็นหลักฐานประกอบการบันทึกรายการคือผู้ที่ทำบัญชีนั้นในการลงบัญชีจะต้องมีเอกสารประกอบอที่ชัดเจนและเชื่อถือได้ สำหรับประกอบการบันทึกรายการบัญชีเมื่อมีเอกสารประกอบการบันทึกรายการบัญชีแล้วนะคะสำหรับสมุดบัญชีนั้นนะคะทางบัญชีเ็าแยกเป็นรายการขั้นต้นนะกับสมุดบันทึกรายการขั้นปลายนะสมุดบันทึกรายการขั้นต้นเป็นสมุดจดบันทึกรายการค้าต่างๆโดยเรียงลําดับตามเหตุการณ์ ของการเกิดรายการในแต่ละวันคือเรียงตั้งแต่วันที่1 2 3าไปเรื่อยๆนะคะผู้ทำบัญชีจะสลับวันไม่ได้นะคะสมุดบันทึกรายการขั้นต้นมี2ชนิดประกอบด้วยสมุดรายวันเฉพาะและสมุดรายวันทั่วไปสมุดรายวันเฉพาะนั้นขึ้นอยู่กับว่ากิจการมีรายการอะไรที่เกิดขึ้นเป็นประจำหรือเกิดขึ้นบ่อยๆก็าสามารถที่จะ เปิดสมุดรายวันเฉพาะสําหรับรายการนั้นๆได้เช่นสมุดรายวันเฉพาะซื้อสมุดรายวันเฉพาะขายสมุดรายวันเฉพาะเงินสดอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีสมุดรายวันทั่วไปนะคะซึ่งสําหรับบันทึกรายการที่เราไม่ได้บันทึกในสมุดรายวันเฉพาะนั่นคือสมุดบันทึกรายการขั้นต้นนอกจากนี้ยังมีสมุดบัญชีอีก กลุ่มหนึ่งนะคะก็คือสมุดบัญชีแยกประเภทที่ใช้บันทึกรายการบัญชีโดยแยกเป็นหมวดหมู่หรือประเภทนะซึ่งเราเรียกว่าบัญชีแยกประเภทนะประกอบไปด้วยแบบบัญชีตามมาตรฐานและแบบแสดงยอดคงเหลือหมายความว่าสมุดบัญชีแยกประเภทนั้นนะครับกิจการจะเลือก แบบไหนก็ได้นะคะแล้วแต่ความเหมาะสมนี่คือเนื้อหาในตอนที่1นนะคะสำหรับในตอนที่สองเป็นการที่รายการขั้นต้นมี3หัวเรื่องหัวเรื่องที่1จะพูดถึงหลักวิธีการบันทึกรายการหัวเรื่องที่2การวิเคราะห์รายการค้าหัวเรื่องที่3คือการ,ร,าการบนัน,บนทึกรายการบัญชีนสุบบันทึกรายการขั้นต้นสําหรับหัวเรื่องที่1นะึ่งการบันทึกรายการ บัญชีสําหรับหลักการันทึกรายการบัญชีนั้นตามหลักการบัญชีเรามีระบบอยู่ให้เลือก2ระบบคือระบบบัญชีคู่และระบบบัญชีเดี่ยวระบบบัญชีคู่เป็นหลักการที่รายการค้าทุกรายการที่เกิดขึ้นเมื่อได้ทําการวิเคราะห์แล้วจะต้องนํามาบันทึกบัญชี2ด้านเสมอโดยเดบิตบัญชีหนหรือหลายบัญชีแล้วเครดิต อีบัญชีหนึ่งหลายบัญชีก็ได้นะจำนวนเงินที่รวมแล้วต้องเท่ากันการใช้รวมบัญชีคู่นี้ช่วยไม่ให้เกิดการผิดพลาดในการลงบัญชีแต่ช่วยให้เกิดความสะดวกในการรวบรวมข้อมูลเพื่อทำรายงานทางการเงินหลักการจกรายการบัญชีที่ใช้ในชีวิชานี้เป็นไปตามระบบบัญชีคู่ซึ่งเป็นที่ยอมรับและใช้กันทั่วไปในปัจจุบันทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนระบบบัญชีเดี่ยวคือระบบบัญชีที่ไม่ได้มีการทึกรายการทางด้านเดบิตและเครดิต ของบัญชีด้วยจำนวนเงินที่เท่ากันทุกรายการกล่าวคือบางรายการอ่านบันทึกรายการทั้งเดบิตและเครดิตแต่บางรายการจะบันทึกเฉพาะเดบิตหรือเครดิตหรือบางรายการไม่ได้บันทึกรายการเลยซึ่งกิจการขนาดเล็กอาจจะใช้หลักญชีเดียวก็ได้วิธีการบันทึกรายการบัญชีนะกิจการโดยทั่วไปก็มักใช้หลักญชีคู่ในการบันทึกรายการนะคือ จะต้องมีการบันทึกทั้งด้านเดบิตแล้วก็ด้านเครดิตด้านเดบิตเราใช้อักษรย่อว่า dr คือทางซ้ายของบัญชีด้านเครดิตเราใช้อักษรย่อว่า cr คือทางขวาของบัญชีอันนี้เป็นการเ,เป็นวิธีการบันทึกรายการบัญชีนะคะรายการค้าที่เกิดขึ้นจะมีผลทาให้ฐานะการของกิจการเปลี่ยนแปลงไปและเพื่อให้บันทึกรายการไปไปโดยสอดคล้องกับสมการบัญชีที่เรียกว่าสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุนนะคะ ดังนั้นบัญชีประเภทสินทรัพย์จะมียอดของทางด้านเดบิตส่วนบัญชีรประเภทหนี้สินและส่วนของเจ้าของจะมียอดของทางด้านเครดิตตามหลักสมก,การบัญชีนะตามหลักการบัญชีคู่นะคะเมื่อจะบันทึกรายการนั้นเราจะต้องมีมีการวิเคราะห์รายการค้านะคะการวิเคราะห์รายการค้าก็คือว่าเป็นการวิเคราะห์ว่ารายการนั้นเป็นเกี่ยวข้อ,ของกับบัญชีประเภทใดจะบันทึกบัญชีอะไรบ้างแล้วก็เป็นจานวนเงินเท่าใดนะคะต่อไปนะคะในตอนที่3นะ ก็จะมีการทึกรายการขั้นปลายและการงบทดลองจดทำงบทดลองก่อนปรับบัญชีมี2หัวเรื่องหัวเรื่องที่1นึ่งะก็คือการผ่านรายการจดสมุดรายวันเป็นบัญชีแยกประเภทหัวเรื่องที่2การจดทํางบทดลองก่อนปรับปรุงบัญชีจากขั้นตอนที่2ได้กล่าวถึงความเคราข้อรายการค้าเล่นนํามาบันทึกในสมุดรายวันเนื่องจากสมุดรายวันเป็นเพียงสมุดบันทึกรายการขั้นต้นเท่านั้นและเป็นการบันทึกรายการ เรียกตามลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะโดยแต่ละวันจะมีรายการหลายๆรายการเกิดขึ้นประปนกันไปไม่ได้บันทึกเป็นหมวดหมู่ดังนั้นเราจะบันทึกรายการในสมุดรายวันแล้วจะต้องนํารายการในสมุดรายวันไปผ่านเบมบัญชีแยกประเภทที่เกี่ยวข้องเราเรียกว่า posting นะคะอันนี้ก็เป็น accounting cycle ขั้นตอนหนึ่งนะคะ เมื่อมีการบันทึกในรายวันและผ่านบัญชียแยกประเภทแล้วนะคะก็ในระยะเวลาหนึ่งก็จะมีการพิสูจน์ความถูกต้องนะคะว่าเป็นไปตามหลักบัญชีคู่หรือไม่ก็คือมีการจัดทํางบทดลองนะงบทดลองก็คืองบที่แสดงยอดคงเหลือของบัญชีแยกประเภททุกบัญชีในวันใดวันหนึ่งโดยสแสดงยอดคงเหลือเดบิตไว้ด้านหนึ่งและสแสดงยอดคงเหลือเครดิตไว้ด้านหนึ่งนะคะแล้วก็นําม,มาเปรียบเทียบกันว่ายอดรวมด้านเดบิตกับยอดรวมด้านเครดิตนั้นเท่ากันหรือไม่ถ้าเท่ากนันก็สแสดงว่าเอองบทดลองลงตัวนะคะ งบทดลองเนี่ยเราสามารถทำงบทดลองก่อนปรับปรุงรายการงบทดลองแล้วปิดบัญชีอันนี้ก็เป็นลักษณะของงบทดลองที่กิจการสามารถจะทําได้ก่อนที่จะจะ,จะทํางบการเงินต่อไปนะคะนอกจากนี้กิจการอาจจะใช้ w o r k i n g Paper หรือกระดาษทำการเป็นเครื่องมือช่วยในการปรับปรุงรายการแล้วก็จะทำงบการเงินให้สะดวกและถูกต้องยิ่งขึ้นด้วยค่ะ